วันนี้จะพามาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงนา แถวอำเภอแสวงหานะครับ จังหวัดอ่างทอง เป็นแปลงที่เราฉีดยาฆ่าหญ้า เก็บหญ้า ผักปอดผักพริกในนาข้าวนะครับ เป็นยาตัวใหม่ ล่าสุดเลย นี่ครับสภาพหลังฉีดสี่วันนะครับ เริ่มเหี่ยวคอตกแล้วครับ เนี่ยที่เห็นนู่น ตอนที่มาก่อนฉีดนี่มันจะขึ้นอย่างนั้นเลยเนี่ยนั่นคือ ตอนนั้นคือเขาไม่ได้ฉีดนะครับ จะขึ้นเลยข้าวเลยเนี่ยเริ่มฟุบเริ่มเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวหลังฉีดประมาณ สามสี่ วันเอาน้ำหล่อโคนได้เลย มันจะช่วยให้เน่าเร็วขึ้นนะครับ เป็นยาตัวใหม่ ล่าสุดเลย ตายดีแล้วข้าวไม่ค่อยช้ำนะครับเนี่ยสังเกตดูเนี่ย นี่ขนาดจี้นะครับเนี่ย ที่แดงๆนี่ไม่ใช่ข้าวนะครับหญ้า เนี่ยครับเหี่ยวอย่างนี้เลย เนี่ยผักปอดผักพริกเนี่ยนาข้าว ตัวปัญหาในตอนนี้นะครับ เนี่ยคอตกเหี่ยวอย่างนี้เลย เนี่ยหลุดเลย เดี๋ยวถ้า ถ้าเอาน้ำเข้าเราก็จะตายเลยในเริ่มเน่าแล้วครับ นี่ครับเหี่ยวคอตกแล้ว ต้องเอาน้ำเข้า นะครับดูสภาพ นี่อัดได้จี้ได้ครับผม เป็นยาตัวใหม่ ใช้น้อยตายดี ฟุบหมดเลย ราคาไม่ช้ำไม่แดง เดี๋ยวหลังรอน้ำมาตามให้ดูอีกทีดูให้อีกทีนึงครับ นี่ครับผักปอดผักพริกในนาข้าว เนี่ยหัวห้อยหมดเลยเหี่ยวหมดแล้วเดี๋ยวเอาน้ำเข้าก็เน่าครับเนี่ย เดี๋ยวหลังรอน้ำเดี๋ยวมาตามให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันครับ
สำหรับยาที่เราใช้ฉีดในครั้งนี้ครับชื่อเมดอนนะครับ เป็นสารกำจัดวัชพืช ตระกูลใบกว้างทั้ง ผักปอดผักพริกในนาข้าว กกหนวดแมวหนวดปลาดุกนะครับได้หมดเลย
วันนี้จะพามาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงนา
อัตราการใช้ข้าวสามสิบวัน
แถวอำเภอแสวงหานะครับจังหวัดอ่างทอง
ใช้อัตรา หนึ่งร้อย ซีซีต่อน้ำยี่สิบ
เป็นแปลงที่เราฉีดยา
ลิตรนะครับ
ฆ่าหญ้า
ฉีดให้เป็นละอองฝอย
หญ้า ผักปอดผักพริกในนาข้าวนะครับเป็นยาตัวใหม่
ฉีดให้ทั่วเลยเน้นได้จี้ได้นะครับเพราะว่าข้าว
ล่าสุดเลย
ไม่แดงไม่อานนะครับข้อดีของยาตัวนี้คือ
เนี่ยสภาพหลังฉีดสี่วันนะครับ เริ่มเหี่ยวคอตกแล้วครับ
ใช้น้อย ข้าวไม่แดงไม่อาน แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยว ที่เห็นก็คือหลังฉีด สี่วัน
ที่มาก่อนฉีดมันจะขึ้นอย่างนั้นเลยเนี่ยนั่นคือ
เดี๋ยวเราจะตามมาดูอีกทีนึงว่าหลังจากฉีดไป
ตัวนั้นคือเขาไม่ได้ฉีดนะครับ
สิบ วัน สิบ กว่าวันเนี่ย
จะขึ้นเลยข้าวเลยเนี่ยเริ่มฟุบเริ่มเหี่ยว
สภาพของผักปอดผักพริกในนาข้าวจะเป็นแบบไหนนะครับ
เดี๋ยวหลังฉีดประมาณ
ถ้าใครชอบหรือว่าสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเลยเดี๋ยวตามให้ดูผลงานนะครับผม
สามสี่วันเอาน้ำหล่อโคนได้เลยจะช่วยให้เน่าเร็วขึ้นนะครับ เป็นยาตัวใหม่
ขอบคุณครับ